สวัสดีครับพี่น้องปองไปสุขุสุขคนพบกับผู้ข่าวผู้สุสแนนบาบูหายคนไกลบ้านมาเยี่ยมมายามถามข่าวพี่น้องปองไปสุขุสุขคนเก่าเหมือนเดิมครับ กับบรรยากาศดีๆช่วงเช้าๆของการกักตัววันเข้าสู่วันที่6แล้วครับพี่น้อง บรรยากาศ <laughs> ยังไงพี่น้อง บรรยากาศดีครับ ทะเลริมทะเลสวยๆให้พี่น้องปองไปได้เบิ่งสุขุสุคนกันครับ เป็นจังไดเนาะสำบายดีสุขุสุคนบ่ นะครับเนาะ ก็ช่วงนี้โควิด ก็พากันรักษาสุขภาพกันดีๆสุขุสุคนนะครับเนาะเข้าในช่วง เว้นระยะห่าง New Normal ว่าซั่นเพิ่นว่า มื้อนี้สิมาอัปเดตนะครับ การ ไอ้นั่นเพิ่นว่าการ กิจวัตรประจำวันของ บาววุฒิสุสแนน ในช่วงระยะเวลากักตัว14มื้อเฮ็ดหยังแหน่ มื้อนี้สิมาตรวจวัดอุณหภูมิให้เบิ่ง <laughs> เดี๋ยวไปเอาอุปกรณ์การแสดงก่อน อุปกรณ์การแสดงที่ใช้ครับ กับอาหารเช้า อาหารเช้ามื้อนี้ครับ อาหารมื้อนี้มีหยัง อาหารเช้าวันนี้มี ข้าวผัด ข้าวผัดบ่ข้าวผัดธรรมดาข้าวผัดอเมริกันบ่เด้ แซ่บครับเป็นแต่แซ่บคือหยังนี่ กับอีหยังนี่ ขนมปังโอ้กินปันฝรั่งวะโอ้อยู่ดีกินดีเป็นแต่อยู่เป็นเดือนอยู่ <laughs> กับอันนี้ครับกิจวัตรประจำวันที่ผู้ขาวุฒิสุสแนนที่ต้องเฮ็ดทุกมื้อ นั่นก็คือการ วัดอุณหภูมิ ร่างกาย มื้อหนึ่งสิวัดอยู่2เทื่อ รอบเช้ากับรอบบ่าย ครับ รอบเช้าสิ วัดก็ประมาณตั้งแต่ตื่นพุ่นแล้วครับพี่น้องก็ตื่นขึ้นมาพุ่นแหละ ตื่นขึ้นมาจนว่าฮอดพุ่นแหละ4 โมง 5 โมงเช้า รอบบ่ายก็จากบ่ายโมงไปจนว่าฮอด5 โมงแลงครับ สิวัดอุณหภูมิให้เบิ่งอุณหภูมิผู้ขาวุฒิสุแนน ก็สิอยู่แต่ละมื้อก็สิอยู่ประมาณ 36.2 .3 ประมาณนี้ครับ เฮาก็ต้องตรวจเบิ่งอาการของเจ้าของแต่ละมื้อซุมื้อซุมื้อเป็นแบบใด เอามื้อนี้มาวัดวิธีการวัดก็คือ อันมาอันดับแรกเฮาก็มาเขย่าซะก่อน เขย่าประหลอด บ่มีแบบวัดอุณหภูมิแบบดิจิตอลครับเฮาก็มาเขย่าประหลอดเขย่าให้ไอ้ประหลอดสี ไอ้บอลเนี่ยมันลงไปพี่น้องเหลียวเห็นบ่ อาจสิเหลียวบ่เห็นดอกเนาะ ก็วัดลงไป กลับมา ใส่ ขี้กะแล่ <laughs> ใส่ขี้กะแล่ ก็ใส่เข้าไปครับ ใส่เข้าไปก็ประมาณ5นาที5นาทีในช่วงระยะเวลาถ้า5นาทีเฮาก็หาหยังเฮ็ดแหล้ว กินข้าวซะแล้วพี่น้อง <laughs> พี่น้องกินข้าวปลาไปครับยามมื้อเช้ากินข้าวไป ก็มื้อนี้กับข้าวก็เป็นตาแซ่บอยู่ดอก ก็ลองเบิ่ง กินข้าวโอ้ยดีขนาดครับมีผู้มาดูหลอกดูแลเฮาอย่างดีพู้นแหล้วพี่น้องเอ้ยก็ดีครับ ก็ถือว่าโอเคครับรัฐเพิ่นจัดให้ก็ดีครับ ก็ทางเจ้าหน้าที่ทางโรงแรมเพิ่นก็ดูแลดีครับพี่น้อง เมื่อวานก็เข้าไปตรวจ โรค เมื่อวานมื้อก่อนครับมื้อก่อนก็ไปตรวจ สุขภาพรอบแรก ในระยะเวลากักตัว14มื้อเฮาสิตรวจสุขภาพอยู่2รอบครับ รอบแรกก็เมื่อวานวันมื้อก่อนวันที่19ว่ะวันที่19ครับ แล้วก็อีกรอบที่2ก็ก่อนมื้อเฮากลับประมาณวันที่27ครับ27ก็สิไปตรวจอีกรอบนึงว่า อาการเฮาเป็นจั่งใดแต่ละมื้อแต่ละมื้อเฮาสุขภาพเฮาร่างกายเฮาเป็นแบบใดครับ ก็ถ้าสมมุติว่าคันตรวจเฮาตรวจไปเรียบร้อยแล้วอีกประมาณมื้อนึงหรือ2มื้อเพิ่นสิทางเจ้าหน้าที่เพิ่นสิโทรขึ้นมาว่ามาบอกอาการเฮาว่าสุขภาพเฮาปกติบ่ ถ้าบ่ปกติ มี อิหยังผิดปกติเพิ่นก็สิแจ้งครับโทรแจ้งมา เนาะ แล้วก็ ข่าวดี <laughs> ทางเจ้าหน้าที่พยาบาลเพิ่นโทรมาบอกเมื่อวานนี่ว่า สุขภาพคุณคทาวุฒิดีนะคะปกติค่ะโว้ยดีใจเหงาบ่นึงแล้วครับพี่น้องผ่านไปแล้วครับรอบแรกรอบ2ก็ทาพุ่นละ ทาวันที่27 <coughs> นะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ได้ยินข่าวว่าพี่น้องทางไต้หวันเพิ่นจะกลับมาอีกรอบนึงครับวันที่21นะครับจะกลับบ้านมากก็ขอให้พี่น้องสุขุสุขคนเดินทางปลอดภัยเด้อ นะครับเนาะสิกักตัวอยู่หม่องใดสถานใดที่รัฐเพิ่นจัดให้ก็ ค่อยเบิ่งกันไป นะครับเนาะ ช่วงนี้ก็ล่าก็รอ อุณหภูมิครับ เฮาแย่เขาขี้กะแลเฮานี่ประมาณจัก5นาที5นาทีครับ เป็นอย่างต่ำ ก็ทาแหละพี่น้อง เฮ็ดหยังล่ะทา ก็มาเว้ามาจากันม่วนซื่นโฮเซลกันไปล่ะครับพี่น้องท่านใดที่สงสัยหรือว่ามีข้อสงสัยอิหยัง เกี่ยวกับการกักตัวก็ สามารถคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปเนาะครับเนาะ ก็อย่าลืมเด้อเข้าไปกดติดตามผู้ขาวุฒิสุแนนบ่าวผู้หายคนไกลบ้านนำในช่องนี้ล่ะช่องบ่าวผู้หายคนไกลบ้าน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ขาวุฒิสุแนนได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปแล้วก็สิอัปเดตสถานการณ์ ในช่วงระยะเวลากักตัวให้พี่น้องป้องไปสุขุสุขคนได้เบิ่งได้ชมกันเรื่อยๆครับ มีหยังก็ ติดตามไว้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำนะครับเนาะ ก็บ่มีหยังหรอกครับพี่น้องก็นี่แหละกิจวัตรประจำวันของผู้ขาวุฒิสุแนนก็ตื่นขึ้นมาอาบน้ำอาบท่าแต่งตนแต่งตัวเข้าน้ำซ้ำปลาเพิ่นก็หามาไว้เรียบร้อยแล้วเพิ่นก็เตรียมไว้ให้3คาบพู้นแล้ว <laughs> ถ้าเป็นดีคักจังวะ ก็ คาบเช้าก็ประมาณ7โมง 7โมงนี่ตื่นขึ้นมาอาบน้ำอาบท่าต้องแรงเปิดประตูออกมาก็สิพ้อกับข้าววางอยู่หน้าห้องรถ นะสิเป็นหยังเราก็ต้องได้เป็นจำเป็นต้องได้กินครับพี่น้อง เพราะว่ากับข้าวมันก็บ่ได้ขี้ร้ายเด้พี่น้องกับข้าวมีจังดีๆครับมีแต่แนวดีๆที่เพิ่นเฮ็ดให้กับมื้อนี้ก็มีข้าวผัด อเมริกันกับขนมปังกับน้ำผลไม้ ช่วงเที่ยงก็ประมาณเที่ยงครับเที่ยงเพิ่นก็สิเอามาให้แล้ว ช่วงแลงก็พู้นแหล้ว5โมงแลงครับ3คาบ ถ้าสมมุติว่าเราอยากกินหยังเพิ่มก็โทรสั่งเอาครับ สั่งเป็นพิเศษแต่ว่าต้องจ่ายเงินเองนะพี่น้องจ่ายเงินเองถ้าสมมุติพี่น้องท่านใดที่มีบัญชีสามารถโอนออนไลน์ได้ก็โอนเข้าธนาคารของบัญชีธนาคารของโรงแรมเลยของสถานที่กักตัวนั้นๆแหละ นะครับเพราะว่าเพิ่นบ่รับเงินสดเนาะพี่น้อง ก็คือว่าช่วงนี้ช่วงกักตัวช่วงเชื้อโรคช่วงอีหยังมันหลายก็เพิ่นก็เลยบ่อยากรับเงินสดครับ เพิ่นก็ต้องจำเป็นต้องโอนเข้าผ่านบัญชีธนาคารเนาะพี่น้องท่านใดที่ มีบัญชีออนไลน์อยู่ก็สามารถโอนเข้าบัญชีธนาคารครับอยากกินหยังก็กินได้เบิดครับแต่ว่าอาจสิ ราคาอาจสิสูงแหน่หน่อย <laughs> ก็ตามโปรโมชั่นของโรงแรมแหละครับเนาะ แต่ว่าว่ากันไป <coughs> ก็จำเป็นแล้วครับเราก็ต้อง จะกินหยังดีๆของดีๆแต่ว่าของที่เพิ่นเฮ็ดมาให้ก็ดีครับทุกสิ่งทุกอย่างก็ดีเบิด ตอนนี้ก็ทาอุณหภูมิ สาก่อน ไต่ไปเนาะอุณหภูมินี่5 นาทีพี่น้อง5 นาทีไป <laughs> คือสิ5 นาทีแล้วล่ะ ก็เอาออกมาครับเอาออกมาจากกีกะแลเฮานี่ก็ มาเบิ่งบัดนี้อุณหภูมิเฮาแต่ละมื้อเท่าใด เดี๋ยวบ่เห็นดอกตาก็บ่ค่อยดี พี่น้องเหลียวเห็นบ่ครับ นี่อุณหภูมิภูเขาวุฒิเนน เท่าใดเอาเจ้าว่า นี่ครับ ประมาณ 36.5 พอเฮาวัดอุณหภูมิเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เฮาก็ถ่ายรูปครับ ถ่ายรูปอุณหภูมิที่เฮาได้นี่แหละ ที่เฮาวัดได้แต่ละมื้อนี่ล่ะพี่น้อง ถ่ายไปไส ถ่ายไปให้เจ้าหน้าที่พยาบาลที่เพิ่น รับผิดชอบแล้วครับถ่ายรูปเข้าไปในไลน์กลุ่มแล้วพี่น้อง ถ่ายอุณหภูมิเฮานี่แหละนะครับ ถ่ายรูปแล้วก็เขามาเขียนชื่อ เขียนชื่อก็เขียนชื่อห้องชื่อหยังเฮานี่แหละครับพี่น้อง วันที่เท่าใดมื้อนี้วันที่ วันนี้วันที่10วันนี้ที่21เนาะ21/7โอ้ยมาหลาย7เด้ <laughs> รอบใดล่ะพี่น้องเฮาก็เขียนไว้รอบเช้า นะครับ ก็ตกแต่งมันยังดีจักหน่อย นะครับมาเขียนชื่อครับเขียนชื่อเฮานะครับ ผู้ชายชื่อว่า Wut Khatawut พลใจโอ้ชื่อม่วนปานพระเอกหมอลำเนาะ <laughs> ห้องเท่าใดเฮาก็เขียนห้อง ผู้ขาวูห้อง405อุณหภูมิเท่าใดอุณหภูมิเท่าใดล่ะ 36.1 บ่ 36.1 เฮาก็เขียน 36.1 ครับ 36.1 โอ้ย ก็แต่งให้มันดีงามๆจักหน่อยนี่จั่งซี้ล่ะครับปฏิจจวัตรประจำวันซุมื้อก็จั่งซี้ล่ะ โอเคก็บันทึกครับ บันทึกเรียบร้อย ส่งไปไสบาดนี้ เฮาก็เอาไอ้นี่แหละครับอุณหภูมิที่เฮาวัดได้ส่งไปนี่ครับเข้าไปในไลน์กลุ่มออกไป เข้าไปในไลน์กลุ่มครับ ไลน์กลุ่มนี่ของ พยาบาล นะครับ ไลน์กลุ่มของพยาบาลกรมควบคุมโรคกรมควบคุมโรค <laughs> เฮาก็เขียนเฮาก็ส่งไปเลยครับเอารูปเฮารูปเมื่อกี้นี่แหละ ส่งเข้าไป ครับ เป็นอันว่าเสร็จสิ้นครับพี่น้อง ก็นี่แหละครับพี่น้องกิจวัตรประจำวันแต่ละมื้อก็เป็นจั่งซี้แหละตื่นเช้ามาเราก็ต้องวัดอุณหภูมิ วัดอุณหภูมิเสร็จ มีข้าวมีน้ำเราก็กินข้าวกินหยังอาบน้ำอาบท่า ได้เวลานอนเท่าแล้วบัด <laughs> กินข้าวเบิ่งทีวีเบิ่งหนังเบิ่งหยังไปซั่นล่ะครับพี่น้องตามนะครับ รอก็วัดอุณหภูมิรอบบ่ายเนาะครับเนาะ นี่ล่ะกิจวัตรประจำวันในการกักตัวแต่ละมื้อแต่ละมื้อเป็นแบบใดครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่มีอิหยังเฮ็ดอยู่ในห้องก็ เฮ็ดไปครับคือจั่งผู้ขาวุฒิสุแนนกับผู้แล้วอุปกรณ์การแสดงผู้ขาผู้แล้ว <laughs> ฮ้องเพลงฮ้องหยังไปเราแหกปากทวนๆอยู่ในนี่ล่ะคันเป็นผู้อื่นเขาได้ยินคือสิอยากไล่ปานแห้งบ่ล่ะเพิ่นว่า <laughs> เอ้าบ่มีหยังหลายครับพี่น้องก็นี่แหละครับมาอัปเดตให้พี่น้องปองปายสุขุสุคนได้เบิ่งกันก็อย่าลืมเด้อ เข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่องนี้แหละครับพี่น้องบ่าวผู้ให้คนไกลบ้านให้ผู้ขาผู้สุเนียแหน่สิมีได้สาระดีๆอิหยังมาอัปเดตให้พี่น้องปองไปสุขุสุคนได้เบิ่งกัน ก็คอยติดตามชมกันแล้วกันครับสำหรับมื้อนี้อำลาพาจากกันไปซะก่อน มากินข้าว นี่ข้าวกับข้าวกับเตรียมพร้อมแล้ว พบกันไหมคลิปหน้าว่าสิเป็นคลิปหยังติดตามกันไว้นะครับสำหรับมื้อนี้สำบายดีสุขุคนสวัสดีครับ